สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced สบู่มะละกอจากจอร์นสัน ชุดเครื่องนอนโตโต้
พวงแบบว่าโอ้โห
เสียภาพพระเอกหมด
เรารู้มีคนหนึ่งอยากเต้นหมวยไป
เฮ้ยไหวเหรอ
เฮ้ยหมวย ขาได้ขา
เท่านี้เท่านี้
เฮ้ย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 
มาแล้ว พอแล้วกูไม่อยากเห็นน้ำตาลูกสาวกูอีก
นางแพ้ท้องนั้น นางก็ยังโสดกระปิบกระปอยได้ พี่คะเป็นไงคะนักแสดงพี่เต้นได้ประทับใจมาก
แต่วันนี้ผมประทับใจพี่
ปกติเขาก็จะเป็นคนปกติอย่างนี้อยู่แล้วครับ ปกติก็คือบ้าๆ
อยู่ในกองอยู่แล้ว
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
เราไปเล็งเห็นได้ไงว่าเขาจะเล่นร้ายได้แบบสุดๆขนาดนี้
เป็นคำถามของผมเหมือนกัน
คือตอนแรกน่ะจะให้เล่นเป็นคนดีนะครับแต่ว่าดูแล้วเอ๊ะ หน้ามันน่าจะเป็นคนร้ายได้ แล้วเขาก็ทำได้จริงเขาทำได้จริง
ได้ไม่ผิดหวังนะคะ ค่ะ
ตื่นเต้นมากครับผมตอนที่รับนี่ก็คือ อ่านบทตั้งแต่ได้บทมาเนี่ยผมอ่านวนๆอยู่ไม่รู้กี่รอบอ่านทั้งเรื่องเลยฮะแล้วก็แบบพยายามตีความแล้วก็ทำการบ้านอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเวลาเครียดปุ๊บเพลงจะต้องขึ้นทันที
ความโสด
พี่นกคะ
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
ได้
มาพี่โจนผู้จัดดีกว่า
อันนี้ยากอ่ะ
เดี๋ยวก่อนขอโทษนะผู้จัดนี่เต้นแม่ง
มันทำยังไง
ขอพูดคำนะโคตรโบราณ
เอาไงพี่มา
มาฝึกหน่อยสิมาฝึกหน่อยสิ
เอาไงพี่มาเอาไง
ความลับ สมัย วัยรุ่นน่ะเคยเต้นกับพี่ม้า
งั้นวันนี้ก็ต้องกลับมาเจอกันหน่อยแก
แล้วพี่ม้าโบราณไหมเนี่ย
เอางี้ พี่ม้าสู้ป่ะล่ะ สู้ป่ะกับ
โอ้ยยุคนี้สมัยนี้ฉันทำได้หมดแหละ
แน่
ฉันนะฉัน in trend ตลอด in trend ตลอด
อรนภายังสู้
ถึงฉันจะโบราณแต่ฉันทำได้
ขาไม่ค่อยดี
ชัดชัยโหนิดหน่อย
ไม่ยากหรอก
นิดหน่อยชัดชัยอย่ายอมแพ้
ใช่ป่ะ
ใช่
เอามา
โอ้ยตายแล้วกูเวียนหัว
ขอยาดมด้วย
เทปนี้พี่มา
ด้านนี้ด้วยด้านนี้ก็ไม่ค่อยไหวด้วย
คือ ไม่ใช่ล้อเล่นนะดมจริงนะครับผม
เอาละค่ะตอนนี้ทุกคนจะไม่ค่อยไหวแล้วนะคะแม่เมื่อก็จะคลอดด้วยอะไรด้วยนั่งกันเถอะค่ะ
ขอบพระคุณพี่นกค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
คนอื่นเขารับบทยากเย็นแสนเข็ญมากๆตัวนางเอกก็รับเข้าไปตั้ง3 character ด้วยกันนี่อีกคนนึงก็แหมหญิง
เป็นป้า
อีกนะแล้วก็ดราม่าด่าตบคนเข้าไปลายนู้นก็อยู่ๆก็มาเล่นร้าย แต่พระเอกของเราพยายามหาความยากของบททำไมคะมันง่ายมากเหรอ
สบายมาก
เลยเหรอ
คือโทนของเรื่องเนี่ยจะไปอยู่ทางฝั่งนี้ แล้วส่วนตัวเราเนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็นคุณชายความยากของผมก็คือว่ามันด้วยความที่ว่ามันจะต้องหาว่ามันจะทำยังไงให้คนรู้สึกชอบในตัวละครตัวนี้ คุณชายเนี่ยมันก็จะนุ่มๆหวานๆไปแต่ว่าเราทำยังไงที่ให้เกิดเสน่ห์ขึ้นมาอันนี้มันก็คือการบ้านที่เราต้องทำงานกับผู้กำกับว่าเฮ้ยพี่ผมยังไงดีแต่ที่ยากที่สุดก็คือว่าผมจะต้องไปคลอเคลียร์กับเขาตอน
ที่เขาเป็นผู้ชาย
ตอนที่เขาเป็นผู้ชายแล้วผมก็บอกเฮ้ยพี่แล้วอย่างนี้ผมเป็นเกย์ไหม
นั่นดิ
หลายครั้งที่ผมส่องกระจกแล้วผมรู้สึก เป็นป่ะ ใช่ไหมใช่ไหมเราก็ต้องตีความกับทางพี่นก หญิงนะครับและทางผู้กำกับว่าเฮ้ยเราจะข้ามเรื่องนี้ไปไม่ได้นะคือถ้าเป็นสมัยก่อนนะผมเชื่อว่าคนคงจะข้ามเรื่องนี้ไป เพราะว่าพอมารู้ว่าเป็นผู้หญิงก็โอเคโอเคหยวนแต่ว่าถ้าเป็นยุคนี้เราต้องพยายาม
ไม่แต่ว่าในตัวละครเนี่ยเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นผู้หญิงไม่ระแคะระคายเลย
มันก็สงสัยเหมือนในมุมของละคร แต่ผมต้องพยายามทำให้มันไม่รู้ไว้ก่อนนิดนึงว่าเพราะว่า มันจะมีอรรถรสมากเวลา รู้ตอนหลัง
ไม่อย่างเงี้ยถือว่า love scene แบบนี้ง่ายไหมพี่บอกเพราะจริงๆก็เห็นว่ามันมีหลายฉากเหมือนกันนะไอ้ที่เราต้องเล่นด้วยความที่แบบว่ามันไม่รู้เนี่ย
คือน้ำตาลเนี่ยเขาเป็นคือสนิทกันแล้วแต่ว่าก็พระเอกก็จะต้องแกล้งไงมีแบบลูบไล้มีพยายามแบบ
ปูไต่มีปูไต่
มีปูไต่มีอุ้มมีโอ้โห
เฮ้ยพระเอกมันต้องเป็นเนาะมันต้องมี
มันต้อง
คิดอ่ะ
ก็กามนิดๆนะ
เหรอผมก็ต้องอย่างนั้นนะผู้ชายอะเนาะแต่ว่าน้ำตาลไม่เขินเลยใช่ไหม
เขินค่ะ
อ้าวเขินทำไมอ่ะ
สายตามุ้งมิ้งไม่เล่นจริงคือแบบเขินตามตัวละครที่จะเป็นไปเพราะว่าความรู้สึกของเราแบบแอบชอบเขาอยู่แล้วในเรื่อง
ตอบดี
เฮ้ยรอดอะไรเนี่ย
ของหญิงก็มี love scene เหมือนกันแล้วก็เป็นแบบยั่วยวนด้วย
ใช่คือพิมพ์เพราเนี่ยเขาจะเป็นตัวละครที่เหมือนกับเป็นตัวที่เปลี่ยนทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นดังนั้นเขาจะมีความลับเยอะเขาก็จะต้องคอยปิดบังความลับของตัวเขาเองแล้วก็ใช้คนรอบๆข้างค่ะก็จะมี คุณซ้อนอีกคนหนึ่งที่เล่นเป็นเหมือนกับคนคอยรับใช้เราตลอดแล้วก็คือต้องใช้เสน่ห์เพทุบายในการที่จะปิดปากเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่จะบอกเลยว่า เชื่อไหมพี่ป๋อเนี่ยเขาอยู่วงการมานานนะเป็นดาราคนแรกที่หญิงนี่บอกว่าเห็นและจับมือด้วย
โอ้
ใช่ตอนนั้นพี่ป๋อเล่นละครกับแม่พี่ชมด้วย
ใช่ใช่ใช่มีฉันด้วย
เป็นครั้งแรกที่ขอถ่ายรูปดาราพี่ป๋อคือเป็นดาราคนแรกในชีวิต
ไม่แต่หญิงก็เป็นทายาทหญิงแล้วนะ
เป็นยัง
ตอนแรกยัง
อ๋อเหรอแล้วได้ขอจับมือเขาเนี่ย
ขอจับมือเขาอะไรอย่างเงี้ย17 ปีผ่านไป
กรี๊ดเดี๋ยวก่อน17 ปีแล้วเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้
ไม่แต่ตอนนั้น
จะขยี้ทำไม
ตอนนั้นก็เป็นฉากหลังเวทีนะก็ยังไม่ขอถ่ายกับพี่ชมกับพี่ป๋อเลย
น่ากลัว
อาน้อยเนี่ยน่ารักมากความตลกความ friendly เนี่ยส่งมาที่ลูกหมดเลย หญิงเวลาอยู่ในกองนี่น่ารักมากที่ดูในหนังแล้วพี่กลัวหญิงไง หญิงดูเหมือนแบบ โหดๆอะนึกออกปะดูกากันดูแบบมีทรงอะแต่ในกองเขาน่ารักมากเขาตลกสวยด้วย
ค่ะ
ถามหน่อยสิตอนป๋อเริ่มเป็นพระเอกใหม่ๆเลยอะปอกับน้ำตาลตอนนั้นอายุเท่าไหร่
โอ้โห
แม่จะขยี้เพื่อ
อยู่ประถมครับ
ประถมเลยเหรอ
ประถมอ๋อ
คือถ้า17 ปีที่แล้วเนี่ยคือ9 ขวบ
ประมาณนั้นค่ะประมาณเดียวกัน
เอาเป็นว่าเราหยุดพูดเรื่องอายุงานของพี่ป๋อดีกว่า
ขอบคุณครับชม
มาพูดเรื่องหญิงบ้างดีกว่าอย่างที่พี่ป๋อบอกอุ้ยดูภายนอกเนี่ยนางดูเพจดูร้อนดูแบบเป็น sexy star แต่ว่าจริงๆแล้ว นางมาสายตลกใช่ไหม
ก็เหมือนกับปอตอนแรกปอบอกว่าพี่หญิงคือ2002ราตรีฮูลาฮูล่าแบบพี่หญิงเซ็กซี่มากเลยอ่ะผมตื่นเต้นมากร่วมงานกับพี่หญิง พอถ่ายไปสัก 2-3 คิวเฮ้ยทำไมพี่หญิงเป็นคนอย่างนี้วะ
นี่พี่เป็นผู้หญิงหรือเป็นกระเทย
ยังไงอะเขาทำท่าอะไรเขามีอะไรเกิดขึ้น
คือเขาเป็นคนตลกนะครับคือเขาจะเล่นมุกตลอดเวลาเขาก็จะร้องเพลง โวยวายนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคนละภาพกับที่เราเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ผมบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าหญิงเป็นแบบนั้นคือหมายว่าแนวแบบเซ็กซี่แนวแบบที่เราแบบเข้าไม่ถึงอ่ะไม่น่าเชื่อ
ว่าเป็นคนที่
เดี๋ยวนี้เข้าถึง เข้าถึงแล้วอยากจะออกห่างอยู่ตลอดเวลา
ไม่ใช่ขนาดนั้นไม่
อ้าวน้ำตาลนะ ชอบร้องคาราโอเกะเข้าทีไรต้องร้องเพลงของหญิงตลอดเลย
ชอบ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่จริงแล้วตอนมัธยมก็
มัธย
ม
นี่ประถมไงนี่มัธยม
ตอนมัธยมเคยแบบเต้นเชียร์ลีดเดอร์เพลงอะไรอย่างเงี้ย
เพลงอะไร
เพลงอะไรโชว์
ฮุลาฮุลา
แต่โชว์นี่
แล้วก็เต้นในคาราโอเกะเหรอ
ใช่ค่ะคือในคาราโอเกะเขาจะ
พี่แม่ก็เต้นได้นะคะเพลงนี้
ฮุลาฮุลา
ลาลาลาไปทะเล
เย่เย่ทุกเวลาฮูลาฮูลา
ข้างเดิม
จบแล้วเหรอจบแล้วโหกำลังมันเลยอ่ะ
เต้นแรงกว่าเจ้าของเพลง
พอมาเล่นละครกับดาราที่ตัวเองเนี่ยเคยชื่นชอบในวัยตอนที่เรายังเป็นเด็กรู้สึกยังไงปอ
ตอนเด็กๆเนี่ยใครที่ชื่อณัฐวุฒิจะเท่มากครับผม
แน่นอน
จริงๆป๋อเนี่ยจะเป็นคนที่เข้าถึงง่ายมากครับผมคือมาวันแรกก็คือกล้าคุยกล้าเล่นเลยเหมือนเขาจะเป็นคนเปิดมากอ่ะบรรยากาศก็จะแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนสร้างเสียงหัวเราะ
เข้าถึงง่าย เพราะที่บ้านเขาเครียดมากค่ะ
เหรอ
ให้ทุกท่านได้รู้นะคะความลับของป๋อณัฐวุฒิที่แสดงได้ดีมากนั่นมาจากความเก็บกดจากที่บ้านนั่นเอง ค่ะเปิดจุกค่ะ
และอย่างพี่นกหญิงพี่นกชายล่ะคะอันนี้ก็ต้องเห็นกันมาทุกๆคนอยู่แล้วแน่ๆพอได้มาเจอได้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
กลัวไหมกลัวไหม
กลัว
ตอนนี้ยังกลัวอยู่เลยตอนนี้จะพูดถึงยังต้องยกมือไหว้เลยค่ะ
คือแบบไม่ดุค่ะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชื่นชอบเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเจอวันแรกก็แบบตื่นเต้นมากตั้งแต่วัน fitting เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่ากลัวที่เขาจะไม่จ่ายตังค์เรา เขาทำจริงๆนะจริง
ไม่
แต่ช่วงแรกก็จะกลัวนะอย่างพี่นกมาเจออะไรเงี้ยเหมือนไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนอะไรแล้วพี่นกจะดูเป็นคนมีระเบียบดูเป็นคนตั้งใจทำงาน
นกไหน
ทั้งสองวันนี้เรียกได้ว่าเป็นวันแรกเลยเนาะที่ได้เห็นแบบ
พี่นก
ชายเต้นได้เห็นแบบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเห็นก่อนหน้านี้เราจะไร้ซึ่งความเคารพ เราจะไม่มีความเกรงใจเกรงกลัวอะไรเขาอีกแล้วเขาจะสั่งอะไรอ่ะเน่เน่เน่อ่ะความเสียใจนี่แหละ
แต่ผมจะบอกว่าจริงๆตอนที่พี่นกหญิงโทรติดต่อมา คือผมก็รับเล่นเลยนะผมยังไม่ได้อ่านเลยตะวันยอแสงเป็นไงด้วยซ้ำคือผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนก็ต้องรู้จักว่าพี่นกหญิงเป็นนักแสดงที่ มากฝีมือขนาดไหนใช่ไหมฮะแล้วคราวนี้สิ่งสำคัญคือพอพี่นกติดต่อมาเนี่ยคือแบบ ผมเชื่อว่าพี่นกก็คาดหวังแล้วก็ตั้งใจกับทุกๆสิ่งทุกๆงานที่ทำอยู่แล้วส่วนตัวเนี่ยก็อยากจะร่วมงานกับคนมีฝีมือด้วยนะ ผมเหมือนได้สองเด้งเลยเพราะว่าอะไรไหมฮะเพราะว่าพี่นกชายก็มากำกับเกือบทุกซีนทุกวันทุกฉากซึ่งพี่นกชายก็เป็นไอดอลของดาราชายที่สายบู๊หรือสายอะไรก็จะชอบพี่นกชายแล้วยังได้พี่หมีโชติรัตน์มาอีกมากำกับก็ยิ่งแบบว่ารู้สึกว่าแบบโอ้โหเราได้ขุมกำลังที่ดีมากๆเลยแล้วเรื่องนี้ก็คือแบบเผ็ดร้อนมากครับแม้จะชื่อจะหวานนะครับแต่ว่าน้ำตาลเผ็ดมากครับผม
เน่
พูดดีจังเลย
พูดดีมากพี่
น้ำตาลเขาบอกว่าเธอไปหิวมาจากไหนเพราะว่าถ้าในฉากเนี่ย ถ้าในฉากใน prop เนี่ยมีของกินก็คือต้องกิน prop เหรอ
อ๋อนี่คือหิวเรื่องหิวอาหาร
หิวอาหาร
นึกว่าเป็นเรื่องของการกินอย่างอื่น
คือด้วยความที่เรื่องนี้จะแบบพีเรียดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะขนมหรือว่าอาหารที่มาเข้าฉากบางทีก็จะดูแบบ ย้อนๆหน่อยโดยเฉพาะขนมอ่ะจะชอบมากเลยเป็นขนมไทยมีน้ำอะไรชาอะไรอย่างเงี้ย
คุณคะแล้วถ้ามันไม่หลาย take ขนมมันไม่หมดไปเลยเหรอคะคุณ
เขาก็ต้องบอกว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วหรือว่าอาทิตย์ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ prop ต้องบอกอย่างนี้กินแล้วตายนะอย่ากินอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่ามันอร่อยมากพี่แม่บางอย่างเราแบบมันหาซื้อกินตอนนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราก็เลยกินซะเลยอันนี้เป็นตัวกิน prop ส่วนปอเป็นตัวทำลาย prop
ไม่ใช่ทำลาย prop ด้วยทำลายคนด้วยวันแรกมาผมทำนักแสดงคนหนึ่ง4 เข็มอะฮะ
อุ้ยทำไม
คือตอนซ้อมก็ผลักปกติใช่ไหมแต่พอตอนจริงเนี่ยผลักแล้วเขาไปโดนมุมอย่างเงี้ยฮะ
วาย
ก็ต้องไปโรงพยาบาลกันเลยวันแรกแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ทุกคนที่ต้องเข้าฉากกับปอคือต้องถอนหายใจลึกๆแล้วก็ต้อง firm ร่างกายดีๆเพราะเวลาองค์ลงนี่คือ
เล่นจริงเหรอ
ของกระจัดกระจาย
เหมือนเราอยากแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบบางทีมันเกินไปนิดนึง
เป็นนักแสดงที่มีฝีมือมาก take เดียวเท่านั้น
เพราะว่าอะไรครับผม
เสียหมด take สองไม่ได้ละ
อ๋อไม่ได้เพราะเก่งใช่ไหม
ของเสียหมด take สองไม่ได้ละ
ของนี่พังทลายหมดเลยครับผม
แผ่นเสียงอะไรเงี้ย
แผ่นเสียงอ่ะเห็นบอกว่าของพี่นกก็ทำ
ใช่ของพี่นกชายกระจายเป็นเสียงเลย
ตอนแรกคิดว่าเป็นของ prop แล้วพวกหญิงนี่ก็เฮ้ยของพี่นกชายนุ้ยเขาห่วงมากทุกวันนี้
พี่นกชายเดินมาบอกเป็นของพี่นกชายเป็นของเก่า
ตายแล้วไงอ่ะ
450,000นั่นน่ะ
หลอกผมใช่ไหมครับพี่นก
ของพี่นกเลยครับ
แตกเยอะมากถีบโต๊ะอย่างเงี้ยโต๊ะแตกเลย
คือปอเขาเหมือนคนบ้า
ค่ะ
ปอมีพลังงานเยอะมากเหมือนมันไปอัดอั้นตันใจมาจากไหน
ที่บ้าน
เหมือนชีวิตทั้งชีวิตรอบทนี้อยู่บทเดียว
แล้ว
ในเมื่อกูได้โอกาสแล้ว กูแทบจะทุ่มโซฟา อยากจะหักขาพระเอก
ไม่แล้วเขามีไหมผู้กำกับหรือพี่นกบอกเฮ้ยปอพี่ว่าเล่นไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้มั้ง
บอกตลอดเลยค่ะ ตอนวันแรกก็เล่นเต็มที่วันที่สองปอซ้อม ปอไม่ต้องเล่นจริงอ๋อไม่ได้ครับผมอยากรู้ว่าผมทำได้แค่ไหน แล้วมันก็ทำพังทุกครั้งเลยค่ะ
เวลาเขาเล่นเขาสั่นไปทั้งตัวเลยนะพี่
ใช่น่ากลัว
จนบางทีเรารู้สึกว่าไปไกลๆกูไม่อยากอยู่ใกล้
ใช่ปะวะเลยใช่แกปะวะ
จำได้แบบว่ามีอยู่ซีนหนึ่งที่พี่บู๊กับปอคือพี่ต้องเก่งหมัดไว้ดีๆเลยนะเพราะว่าแล้วมีฉากเพราะพี่กลัวปอทำร้ายพี่
ในฉากพี่ทำร้ายผมอย่างเดียวเลย
เป็นฉากแค่ผมเหวี่ยงปอธรรมดาแต่ผมเหวี่ยงพี่ก็เหวี่ยงปอลงท้องลงเท้าหลุดหัวปอไปทิ่มกับปากกล้วย
คือปอเหวี่ยงแรงมากคือผมปลิวขึ้นแล้วตัวลอยแล้วพลิกแล้วก็เป็นตุ๊บอย่างเงี้ยคือไม่สามารถจัดท่าลงได้
กลัวมันไงกลัวมันทำร้ายเราคือมันต้องบู๊กันไง
ใช้แรงเหมือนแรงยกโอ่งอะเนาะตะวันยอแสงนี่เป็นบูแอคชั่นเหรอ
ครับผม
หรืออะไรเนี่ย
เคยถามว่าชีวิตจริงเวลากดคนเป็นขนาดนั้นไหม
ไม่มันก็ไม่ได้ขนาดนี้ไงแต่ว่าตั้งใจด้วยมั้งครับตั้งใจอยาก
ว่าเราว่าทำได้แค่ไหน
ใช่ใช่
ส่วนพี่นกถามว่าถามพี่ไบร์ทว่าทำไปแล้วเท่าไหร่
หักลบค่าตัวไม่เหลือแล้วนะ
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
ทำลายของพ็อปไปหมด
ตกลงว่าให้หักค่าตัวได้ใช่ไหมครับ
จริงปะเนี่ย
จะได้รวบรวมบิลไว้ให้เลย เดี๋ยวจะรวบรวมบิลไว้ให้เลยนะครับตั้งแต่เย็บ4เข็มทำแผ่นเสียงแตก
นี่ต้องขออนุญาตขยี้นิดนึงคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทกับละครเรื่องนี้มากถ่ายเสร็จเนี่ยจะต้องเข้าห้องตัดด้วย
เข้าห้องตัดตลอด
เข้าห้องตัดบ่อยกว่านกสินใจ นกสินใจบางทีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างไปเล่นละครอะไรบ้างแต่ปออยู่ที่ห้องตัดตลอด
ไม่รับแล้วร้องเพลง
เช็คงานให้พี่นกสินใจ
อยากเห็นแบบว่าเราเป็นยังไงเวลาตัดออกมาแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะ
ตัดฉากพี่ป๋อออกไปหมด
ตอนนะ
ห้ามตัดฉากเราออกแต่ว่าฉากพี่ป๋อก็ปล่อยทิ้งไปอะไร
เนี่ยเด็กใหม่
ฉากนี้ยืดไปละยืดไปละตัดเลยพี่ตัดเลย
เด็กใหม่มันอย่างเงี้ยมันจะวัดรอยเท้าอ่ะ
ทั้งนั้น มาก็จะวัดกันตลอด
นี่แหละผมแก้
เดี๋ยวผมขอไปถ่ายฉากทุ่มรองเท้าลอยอีกทีได้ไหม
เขาทวง
ผมปรับแสงให้พี่ป๋อนะผมบอกมืดไปไหมพี่อันเนี้ย จากเรื่องตะวันยอแสงจะกลายเป็นตะวันย้อนแสง
เขาถูกใจอ่ะ
มันอสรพิษหรือเปล่าเนี่ย
วันแรกมันบอกเลยผมประทับใจมากผมชอบพี่มากผมปลาบปลื้มมาวันนี้ผมชักไม่แน่ใจ
คือว่าละครมันค่อนข้างดราม่าใช่ไหมมันมีระบายอารมณ์มาดูนี่นั่นนะคะแต่ไม่ใช่บูแอคชั่นนะคะคุณอันนี้คือเขาแสดงอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเบื้องหลังจึงต้องมีการปลดปล่อยกันเล่นเกมกันเกมที่ว่าคือเกมอะไรคะ
ก็เยอะ นี่ก็ชอบเอาเกมมาชอบแปลงเพลงคนอื่นเขาชอบเล่นเกมชาเย็นแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ย
ชาเย็นที่ใบ
คำ
ดิวก็จะมีเกมหมาป่ามา
werewolf หรอ
werewolf นำมาเล่นนี่
เหรอ
นี่เขาเป็นคนนำมา
ให้เล่นเกมกันให้ดูหน่อย
ง่ายๆแล้วกันครับเป็นเกมที่เหมือนตั้งหมวดหมู่มาแล้วให้พูดชื่อสิ่งในหมวดหมู่นั้นไปเรื่อยๆใครที่
ช็อต
หรือว่าพูดซ้ำ ก็จะโดนทำโทษ
เหรอ
โอ้โหไม่เล่นดีกว่ามั้ง
เอาซะหน่อยสิ
บทลงโทษคือ
บทลงโทษคืออะไรดีอะผมไม่กล้าคิดเลย
หอมแก้มพี่มา
ใครแพ้ไม่เอาเดี๋ยวอีพวกผู้หญิงแพ้มึงลง ไม่เอา
ใครแพ้ต้องเต้นเพลงปอ
ผลอะไรดีอะ
ผลไม้
ผลไม้
ตะโกนทำไม
เดี๋ยวจะบอกเลยอันนี้เครียดมากอันนี้เครียดมาก พอเวลาให้เล่นเกมอันนี้จริงจัง
จะชนะจะชนะ
ดมยาดมก่อนเว้ย
เริ่มจากใครดีเริ่มจาก
เดี๋ยวลูกตื่นเต้นเว้ย ตอนนี้คิดใหญ่แล้วคิดใหญ่แล้ว
อ๋อหมายถึงว่าให้พูดผลไม้ไม่ซ้ำกันอะไร
ใช่เริ่มจากใคร
จากใคร
เนี่ยแหละดมยาดมนั่นแหละ
ชมพู่
องุ่นแล้วกัน
แอปเปิ้ล
ส้ม
มะปราง
สตรอเบอรี่
มะเฟือง
มะยงชิด
กีวี
แตงโม
เฮ้ย
หนึ่งสองทุเรียน
บลูเบอรี่
มะไฟ
เกรปกรูสเบอรี่
โอ้ มัลเบอรี่
บลูเบอรี่
บลูเบอรี่ครับแล้ว ฉันพูดบลูเบอรี่
ไปเลย
อะไรคนเดียวสิคนเดียวสิ
เป็นไม่แพ้กระโปรง
แล้วหนุ่มๆมีมาแวะเวียนมาในชีวิต
ฝอ ส่งพ่อเรียนปริญญาเอกวิน่าสนใจอ่ะ